ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องเผาหัวนะครับ test ใบมีดก่อนนะครับ ใบมีดแรงดีเลยนะครับ ต่อมาตัวเดินนะครับผม ตัวเดินก็แรงดีเลยนะครับ ต่อมาตัวนี้จะมี safety ได้เลยครับผม ทำงาน smooth มากเลยนะครับ เดี๋ยวมาเช็คปั๊มไฮดรอลิกกันนะครับ ปั๊มแรงดีนะครับ ก็แรงดีนะครับ แล้วก็ น้ำก็แรงดีนะครับ เดี๋ยวแน่นนะครับคันนี้ หัวสลักแน่นทุกจุดนะครับ สวิงบูมทำงานปกตินะครับ เดี๋ยว เอาผมสำหรับนี้เต่ากระต่ายก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เต่านะครับ อันนี้เต่า